ขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
ใจหันหน้ามาดิ เรียกคนเดียวมาสอง
ขอบคุณครับท่านผู้ปกครองอนุบาลครับขอบคุณมากข้างหลังสีฟ้ายังไม่ขยับเลยครับ
สองสาม
เยี่ยมมากครับ เดี๋ยวจะให้ถ่ายอีกรอบนึงครับใจเย็นนะครับ เร็ว นักกีฬาทั้งหมด แถว ตรง เรียนเชิญแม่สีนะครับด้านหน้าขอบคุณสีสีแดงที่พร้อมทุกอย่าง สีแดงเป๊ะ เลขเหตุ โรงเรียนใคร ใครกับใคร กับใคร มีไหมเหรอ อ๋อเมย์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 โรงเรียนใช่ไหมเชิญทางนี้ ซ้ายซ้ายขวา รอ โอเคต่อไปเรากัน